ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมร้านโกโก้มิวสิคนะครับ วันนี้อยู่กับ X32 RACK นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า X32 RACK ใหม่แกะกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ มีเครื่องให้นะครับผม <laughs> กับปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็ดูข้างหลังกันนะครับ นี่ดูข้างหลังนะครับ ของแท้นะครับผม เลขประกันนี่นะครับ อย่าไปแกะออกนะครับ อยู่ใต้เครื่องกับข้างกล่องนะครับสำคัญมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลามีปัญหาอะไร เราส่งไปประกันได้ไปเคลมได้ไปเปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับบริษัทเคลมมาว่ารับประกัน 1 ปีนะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ภายใน 15 วันนะครับผม ก่อนจัดส่งผมก็จะลองให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่นะครับ ลองก็ลองไปเรื่อยๆครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ผมรู้นะครับว่าสินค้าตัวไหนดีหรือไม่ดีนะครับ คนไม่นิยมหรือนิยมนะครับ ผมก็พอขายได้นะครับผม เปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ลองกดทุกปุ่มนะครับ ให้มันติดนะครับผม ลองแค่นี้นะครับ ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับ เรื่องระบบอื่นๆนะครับผม ก็ท่านใดสนใจทักมานะครับ ตอนนี้บริษัทแจ้งมาว่าเหลือ 10 เครื่องแล้วนะครับ ผมก็ขายไปหลายเครื่องนะที่ร้านผมอ่ะ นี่ครับ หน้าจอติดแล้วนะครับ ก็เตรียมส่งนะครับ ผมก็ลองหมุนๆให้ลูกค้าดูนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ฝากร้านโกโก้มิวสิคด้วยนะครับ ท่านใดไม่กล้าโอนตังนะครับ ผมแนะนำนะครับ ท่านขับรถมาหาผมนะครับ ร้านอยู่ชลบุรีครับ หรือไม่มีเวลามาท่านก็ให้ผมส่งได้นะครับ ไปเช็คเครดิตผมในกลุ่มได้นะครับผมว่าร้านผมอยู่ชลบุรีมีตัวตนจริงนะครับ ฝากร้านโกโก้มิวสิคหน่อยนะครับ 27,900 บาทรวมส่งนะครับ สวัสดีครับ